สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากรายวิชา SU 301 พลเมืองตื่นรู้เสก 3008 โดยโครงการที่พวกเราทำมีชื่อว่า โครงการแบ่งปันฉันและเธอ เป็นโครงการแจกผ้าอนามัยฟรีสำหรับผู้มีประจำเดือนค่ะ ซึ่งสาเหตุในการจัดทำโครงการนี้นะคะ มาจากที่พวกเราต้องการช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับนักศึกษาและบุคลากรหญิงในมหาวิทยาลัย ที่ไม่ได้พกผ้าอนามัยติดตัวมาในวันที่เป็นประจำเดือนวันแรกค่ะ ซึ่งปัญหาไม่ได้มีแค่นั้น แต่รวมไปถึงการลดค่าใช้จ่ายรายเดือนที่สูงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ และนี่คือวัตถุประสงค์ของเราค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานก็มีดังนี้ค่ะ โดยหลังจากคิดหัวข้อและวางแผนการดำเนินงานแล้ว เราก็จะไปซื้อผ้าอนามัยไปวางตามห้องน้ำต่างๆ โดยภายในกล่องจะมีผ้าอนามัยแบบกลางวัน 25 เซนจำนวน 14 ชิ้น และผ้าอนามัยแบบกลางคืน 30 เซนจำนวน 12 ชิ้น พร้อมกับติดแบบสอบถามโครงการนี้ค่ะ โดยบริเวณที่เราเลือกที่จะไปวางนะคะ มีบริเวณอาคารกิจกรรม และตึกนันทนาการ ชั้นที่ 1 ถึง 3 และอาคารรวม 2 ชั้นที่ 1 และ 2 ของมหาวิทยาลัยศิลปากร เขตสารสนเทศเพชรบุรีค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการแบ่งปันฉันและเธอ มีดังนี้ค่ะ จากระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2566 มีผู้เข้าร่วมทำแบบสอบถามจำนวน 61 คน ซึ่งจะแสดงผลตามกราฟดังนี้เลยค่ะ และสุดท้ายข้อเสนอแนะจากแบบสอบถามทั้งหมด จะเห็นได้ชัดว่าโครงการแจกผ้าอนามัยฟรี นั้นมีประโยชน์ต่อผู้ที่เป็นประจำเดือนเฉพาะกิจ อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงการลดความเหลื่อมล้ำและยังช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ที่มีประจำเดือนได้อีกด้วย กลุ่มของพวกเราจึงได้จัดทำโครงการแบ่งปันฉันและเธอขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ